โอ้ยละเนาะโอ้ยละเนาะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ผมทุกๆคนนะครับ งานผมสไตล์ผมจะมีแต่งานซ่อมเครื่องนะ ผมเป็นสไตล์ซ่อมเครื่องนะครับ เป็นงาน มัน คนเรามันชื่นชื่นชอบคนละแบบกันนะครับ ชื่นชอบในคนละแบบ อยู่กับ ยามาฮ่า จูปิเตอร์ครับ จูปิเตอร์ จูปิเตอร์ นะครับ เอามาซ่อมคลัตช์ใหม่ทั้งระบบ แล้วก็ อะไรนะ ซ่อมคลัตช์ใหม่ทั้งระบบกับ ไอ้นี่ครับ ลูก roller มันแตก roller กระเดื่องวาล์วมันแตกนี่ เห็นไหม เนี่ยต้องเปลี่ยนลูกปืนเลยต้องเปลี่ยนกระเดื่องวาล์วครับ เปลี่ยนเสร็จไปแล้วแหละ เหลือซ่อมคลัตช์นะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวจะพาย้ำคลัตช์นะครับ เปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์จูปิเตอร์กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมถอดน็อตก่อน ย้ำคลัตช์ก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบคลัตช์กันทีหลัง เดี๋ยวจะพาเทียบแผ่นคลัตช์ว่ามันใช้กับเวฟร้อยสิบไอได้ไหม ผมแลแล้วมันเหมือนเวฟร้อยสิบไอเลย ไม่รู้ว่าแผ่นคลัตช์เวฟร้อยสิบไออยู่ไหนหมด ถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ เพราะว่าเราจะย้ำคลัตช์กัน แผ่นคลัตช์รุ่นนี้ใช้สี่แผ่น มันตัวเล็กมากเลยนะสปริงเนี่ย ถ้าหายนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปหาแผ่นคลัตช์เว็บร้อยสิบไอมาเทียบให้ดู ว่ามันสามารถใส่รูปกันได้ นะครับเผื่อเผื่อเผื่อมันจะเป็นข้อมูลดีๆให้เราแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้ครับ เผื่อเผื่อเอาแผ่นคลัตช์จูปิเตอร์นะครับ มันเป็นแผ่นผ้าคลัตช์แบบ เดียวกันกับ กับกับสปาร์คร้อยสามห้านะครับเนื้อผ้าคลัตช์มัน เป็นคล้ายๆว่าเป็นเนื้อผ้าคลัตช์ทองแดงที่อยู่ข้างในเนี่ย นี่คือของใหม่ลูกค้าเบิกมาให้ เดี๋ยวแกะมาลองดูแผ่นนึง เนี่ยเห็นไหม เนื้อผ้าคลัตช์ เนื้อผ้าคลัตช์มันเป็นคล้ายๆเนื้อผ้าคลัตช์สปาร์คมันเป็นเนื้อผ้าคลัตช์ตัวเดียวกับสปาร์คร้อยสามห้านะครับ เป็นใยทองแดงเหมือนกันนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆหลายคน อยากจะเอาไปใส่ร่วมกันได้เฮ้ยยะ เอาละบัดนี้ นี่ครับ นี่แผ่นคลัตช์เวฟร้อยสิบไอรุ่นเก่ารุ่นสตาร์ทมือนะ นะครับนี่เดี๋ยวเอา ไปหาก่อน นี่ครับ เสื้อคลัตช์ หรือว่าหก หก หกรูของเวฟร้อยสิบไอ นะครับเดี๋ยวเราเอาผ้าแผ่นคลัตช์จูปิเตอร์ลงดูสิ ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันเลยนะครับ นะครับถ้าอยากให้ มันจับดีจับกระชับก็ ใส่ผ้าคลัตช์จูปิเตอร์ได้เลย นี่ เอาผิดตัวนึง เดี๋ยวแผ่นร้อยสิบไอใส่ดู ว่ามันจะใส่ได้ไหม ตัวเดียวกันเหรอผมว่า ของเขามีให้ลองเราก็ต้องไปซีเรียส ต้องทับ นี่เอ้ย ตัวเดียวกันเป๊ะนะครับ เรียบร้อย เอาแผ่นคลัตช์จูปิเตอร์ไปใส่ เวฟร้อยสิบไอได้นะครับตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน มัน เนื้อผ้าคลัตช์มันคนละแบบเนื้อผ้าคลัตช์มันจะเป็นใยทองแดงดีกว่า ของเวฟร้อยสิบไอเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นใยทองแดง ก็ ถึงดูว่า มันเหมือนจะดูไร้สาระแต่มันก็มีความรู้ซ่อนอยู่ข้างในนะครับเผื่อเผื่อเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับจูปิเตอร์ถ้ามันหาแผ่นคลัตช์ยากก็ จับมันใส่ของเวฟร้อยสิบไอเนี่ยแหละมันใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ เพราะว่าของจูปิเตอร์โดยตรงอ่ะผมบอกเลยว่า ค่าอะไร เอาเรื่องครับ นี้ผมยังไม่อยากยุ่งเลยให้เจ้าของรถเขาซื้อมาเอง ระวังแผ่นเหล็กมันออกมาฟาดหน้าเอานะ เดี๋ยวผมจะทำตัวจับแผ่น เครื่องมือพิเศษอีกรอบนึง นะครับเดี๋ยวให้ผมทำย้ำคลัตช์เสร็จก่อน แล้วก็ดึงออกมา นี่ครับ ออกมา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจาะหมุดออกกัน เล่นงานแผลตายเลยพี่น้องเลยสิกลับบ้านไปเกี่ยวเขาวัดเสาเนี่ย เขาเลี้ยงเบื่อ ที่ติดต่อมาหาผมว่าผมบ่ายเบี่ยงผัดวันประกันพรุ่งที่ผมไม่อยากรับงานเลย ผม เป็นลูกคนเดียวครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องกลับบ้านไปทำช่วยพ่อกับแม่นะครับ เนี่ยมันรวมเดี๋ยวจะพาแก้ให้มันเนี่ยฟันมันแน่น แล้วจะออน ตีหมุดออกครับ อ้าว นึกว่าหายอยู่นี่ นี่ครับ แล้วอย่ามาด่าผมนะหาว่าผมไม่ลองไม่อะไร หน้างานจริงกับการทำงานจริงนะครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับที่บอกให้ มันไม่ได้สวยหรูเหมือนพวกคุณ คอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ว่าคนนู้นคนนี้เขาเด้อการทำงานในแต่ละวัน ยากเย็นเห็นใจ ใช่ละ ใช่เนาะ ช่างหัวมัน หาใหม่ ลูกยางก็ใช้กับพวก เหนื่อยยันเงาครับ วันวันพันกว่าเลี้ยง พอดีไปซื้อลูกยางย้ำคลัตช์เพิ่งจะกลับมาครับ เพราะว่าของหมดไม่ได้ซื้อมาเตรียมไว้สักเยอะสักเท่าไหร่ซื้อมาทีละชุดสองชุด นี่ครับซื้อมาแล้ว
ถ่ายคลิปเหรอเนี่ย
อืม นะครับเราแกะออกมาเป็นถุงเราก็จะได้ประมาณนี้เลย ในกล่อง ยี่ห้อนี้เด้อ อยากได้ก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ ทอมอะไรมอเตอร์ไซค์ครับผม จัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ใส่ ให้ให้สังเกตหาตัวดีมันจะมีตัวดีมา ลูกยางมันไม่ค่อยทนเหมือน Honda นะเพราะว่ามันตัวเล็กนิดเดียวเอง ซื้อชามใหม่มาใส่แป๊บเดียวก็เป็นอีก กินข้าวยัง สิ่งที่ผมเจอพี่รู้ยังว่า ในแต่ละวันตอนเย็นๆ ดีนะเมื่อวานเราอยู่กันหลายคนไม่เป็นไร นี่ครับปิดฝาครับ จูปิเตอร์กับสองร้อยสิบห้าไอก็ใช้ตัวเดียวกันเลย ปิดฝา แต่ชามมันคนละตัวนะ แต่ลูกยางย้ำคลัตช์มันใช้ตัวเดียวกันไอ้นี่มันจะเนี่ยตรงนี้มันจะ เล็กนะครับเพราะว่ามันใช้แผ่นคลัตช์ตัวเดียวกับหนึ่งร้อยสิบไอ แผ่นคลัตช์จูปิเตอร์แผ่นหนึ่งประมาณสองร้อยต้นๆเกือบสองร้อยหรือสองร้อยต้นๆ <laughs> ถ้าหนึ่งร้อยสิบไอก็แผ่นประมาณ ไม่แพงมาก นี่นะครับ เทคนิคการย้ำคลัตช์นะครับเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าถ้ามาจากโรงงานเนี่ย ถ้ามาจากโรงงานเขาจะเอาหมุดใส่ไว้อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แล้วให้เรามาย้ำตัวนี้ใช่ไหม นะครับให้เรามาย้ำตัวนี้แล้วกดตัวนี้ลงผมมองว่า เวลาเราเจาะออกในท้องต่อต่อไปมันยาก ก็เลยเอาหมุดมาไว้ฝั่งทางนี้ แล้วก็ ย้ำทางนี้ลงนะครับจะจะจะแลว่าจะ ไม่ต้องยุ่งยากไหม มันจะเจาะง่ายกว่ากัน ย้ำทีนึง อ๋อ แสดงว่าเป็นน่าจะเป็นคาบูรุ่นนี้เลย รุ่นนี้น่าจะไม่มีไดอะฟิล์ม แล้วงั้นงั้นก็พี่ก็ไปเช็คราคาคาบูสแมัชรุ่นนี้กับรุ่นตรงรุ่นของมันว่าอันไหนแพงกว่ากัน
อันนี้มันก็เป็น
แล้วก็วางลงไปในแบบปึ๊บ แล้วก็มีตัวกด ก็มีน็อต มีคนจะมามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอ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 แบบผมนะครับ ดูๆจะมาขอกันไม่ได้ครับ ต้องให้ความจริงใจต่อกันและกันก่อนนะครับ พอผมบอกราคาไปคุณก็ไม่สู้ราคาอีกนะครับ พอบอกราคาไปก็เงียบ ก็ผมไปจ้างเขากึงมาสี่ร้อยเนี่ย ชุดนี้จ้างกึงมาสี่ร้อยค่าเหล็กอีกอะซื้อ <laughs> ซื้อมาทำช่วงตอนที่เหล็กมันแพงอะตั้งหลายกิโลเหล็ก แล้วเหล็ก เหล็กเนี่ยผมใช้เหล็กฟ้าเหล็ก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  มันมีหลายเกรดนะ เอามาทำเป็นเพลาแดง เพลาฟ้า เพลาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไปจ้างชุบแข็งอีก ดูแล้วคิดดูว่ามันจะตกเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่ถูกๆนะ เครื่องมือพิเศษบางตัวเนี่ย ต้องไม่ได้หวงหรอก แต่ต้องให้ความจริงใจซึ่งกันและกันก่อน มาขอ มาบูชากันดิ ครูบาอาจารย์สมัยเก่าเขาอยากได้อะไรมันต้องบูชากันนะ ต้องบูชาของกันเลย เมื่อก่อน ทีนี้เราก็เอาไปย้ำให้อยู่ไกลนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีคนจับนี่จะเป็นพวกเครื่องมือพิเศษ สวัสดีครับ สามตัน กดสามตันเลย เสร็จแล้ว ผมว่าผมเก็บกล่องมันไว้อยู่ นี่ครับหมุด เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดออกถ้ามันหลุดออกได้ก็สุดสุดยอดแล้ว นี่ครับ แล้วก็จะชามคลัตช์ก็จะแน่นนะครับ ย้ำทีนึงใช้ได้ห้าหมื่นโลก็โอเคอยู่นะ นะครับแล้วยามาฮ่ามันน้อยมากนะที่มันจะหอนคลัตช์อ่ะ ของเก่ามันจะฟรีตึกตักตึกตักเลย นะครับก็เสร็จแล้ว นู่น เมื่อเช้าผมเชื่อมเครื่องมือพิเศษไว้แล้ว นี่ครับเอาไว้จับตัวนี้ เวลาจะ ยิงน็อตล็อกคลัตช์ออก
พี่ไม่ได้ตีแบตอีกแล้วใช่ไหม
ได้ตีดิ นี่ครับอันนี้ผมพ่นสีบอลใส่ไว้กันมันเป็นสนิมนะครับเพราะว่าผมเชื่อมผมอะไร เราก็ใส่เข้าไปนี่
ไปลองตี
เวลานั้นเราก็ ทำด้ามไว้ด้วยเวลาเรายิงมันมันจะไม่ต้องฟรีเด้ นะครับเอามาจากไหนพี่เอาอะไรทำผมก็เอานี่แหละครับ เอาแผ่นคลัตช์เหล็ก ที่ลูกค้า ซื้อใหม่มาแล้วของเก่ามันไม่ได้ไปไหนเนี่ยขอเขาไว้ดิ แล้วก็เนี่ยมันจะฟิตหน่อยแล้วก็เอาตะไบแต่งเอา นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เวลาเรายิงมันจะได้ ไม่ฟงไม่ฟรีมันจะใช้งานได้ง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตากแดดไว้เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวประกอบคันนี้ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ความรู้หน่อยนะครับ มัดไฟเวฟร้อยสิบนะครับ มัดไฟเวฟร้อยสิบถ้ามันเป็นร้อยสิบจริงๆเนี่ยอันนี้ชุดสีเขาเปลี่ยนมามันจะมีตัวนูนอยู่ตรงนี้ นะครับเวฟร้อยสิบจริงๆให้สังเกตตรงนี้ นะครับคาบูคาบูตรงนี้ลูกเร่งมันจะใหญ่ นะครับลูกเร่งจะใหญ่แล้วก็ลูกเร่งตรงนี้จะใหญ่มากมันจะใช้กับไนท์ร้อยสิบ แล้วก็เสื้อสูบตรงนี้นะครับ เสื้อสูบเนี่ยมันจะตีตาว่า เค เอฟ แอล นะครับแล้วก็จะมีหูยึด หูยึดตรงนี้ หูยึดตรงนี้หูยึดเสื้อสูบกับโครงติดกันนะครับแต่โครงอ่ะใช้ตัวเดียวกับเวฟร้อยได้ นะครับ เวฟร้อยสิบรุ่นเก่าให้สังเกตตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้ นี่ ขาเบรกนะครับ ขาเบรก คันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ขาเตะเกียร์ นะครับขาเตะเกียร์ตรงนี้ เขาจะชุบโครเมียมแค่เขาจะชุบโครเมียมมาจากโรงงานเลย นะครับ แล้วผม เนี่ยเมื่อวานผมหาวุ่นวายทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ยมัดไฟ ครับมัดไฟมันจะมี K K เค พี จี กับ เค อาร์ เอส นะครับแล้วก็ เค ที แอล นะครับ เค ที แอล เป็นของ ร้อย เอส นะครับนี่รุ่นนี้ ร้อยสิบ จะใช้รหัสนี้ นะครับ เค พี จี ก็ได้แต่มันจะต่างกันแค่สายสั้นสายยาว นะครับ รุ่นนี้มันร้อนแล้วมันดับพันเซอร์มันเสีย นะครับผมก็เลยเปลี่ยนยกมัดไฟเลย คนขับอายุเยอะแล้วเดี๋ยวเขาไปเข็นไกลๆผมขี้เกียจตามแก้งานก็เลย สั่งให้ซื้อมัดไฟใหม่มาทั้งชุดเลย นะครับให้เขาซื้อเองนะครับร้านปากซอยคู่สร้างนี่แหละ นี่อันนี้มัดไฟเวฟแซดนะครับ เวฟแซด เวฟแซดกับเวฟร้อยมันเป็นรหัส เค อาร์ เอส เหมือนกัน เห็นไหม สามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ สามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ เค อาร์ เอส นะครับ หกร้อยเก้าสิบเอ็ดกับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นของเวฟแซด เวฟแซดมันจะมีอยู่ลูกสองมันจะใช้มาสองละอัน ใช้มาสองอัน อีกรุ่นมันจะถอด มันจะถอดเปลี่ยนตัวนี้ได้ มันเอ้ยมันจะถอดตัวนี้ไม่ได้ นี่มันจะถอดเปลี่ยนตัวคอยสตาร์ทไม่ได้ แล้วก็พันเซอร์มันจะมีสายเดียว นะครับ ประมาณนี้แหละ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับ